สายตืดสายปาร์ตี้ สายหลับดึกต้องรีบดูคลิปนี้นะคะ เพราะคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นวัณโรคปอดก็เป็นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วาลินจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะมีหัวข้อที่ว่าถ้าสายตืดสายแบบปาร์ตี้นะคะ ไปเที่ยวแล้วทำไมถึงเสี่ยงต่อวัณโรคปอดนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่าวัณโรคนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วมีอาการแบบไหนนะคะ
วัณโรคปอดนะคะ ก็คือเชื้อโรคเชื้อแบบไวรัสที่แบบรุนแรงชนิดหนึ่งนะคะ ที่ผ่านจากการไอหรือว่าการจามนะคะ เข้ามาอยู่ในตัวของเรานะคะ แล้วไปทำร้ายปอดโดยตรงนะคะ ทำให้เราอะเกิดอาการไอนะคะ ไอทั้งแบบมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะนะคะ แล้วก็ไอแบบติดต่อกันยาวนานมากกว่า สอง เดือนนะคะ แล้วก็อาการไอเนี่ยอาจจะร่วมด้วยคือน้ำหนักลดนะคะ เบื่ออาหาร ไอเป็นเลือดนะคะ บางทีเนี่ยใครที่เป็นวัณโรคปอดนะคะ ก็จะมีอาการไอแบบเรื้อรังนะคะ บางทีเป็นๆหายๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือบางวันก็อาจจะไม่มีอาการเลยนะคะ ต้องระวังไว้ให้มากนะคะ เพราะวัณโรคปอดเนี่ยบางทีอาจจะรู้ตัวอีกทีก็อยู่ในระยะสามระยะสี่ได้นะคะ แล้วสาเหตุอะไรล่ะที่ทำให้เกิดวัณโรคปอดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวัณโรคปอดเนี่ยมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่เป็นแฝงกับแบบที่ออกอาการแล้วนะคะ แบบที่เป็นแฝงเนี่ยไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อไปได้นะคะ แต่ว่าการที่เราจะแพร่เชื้อก็คือแบบที่สองนะคะ ก็คือเป็นอาการที่กำเริบแล้วนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็จะแพร่พันธุ์ไปให้กับคนที่ยังไม่เป็นได้นะคะ แล้วใครล่ะที่สามารถที่จะติดได้ง่ายนะคะ ก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันนะคะ อ่อนแอนั่นเองนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในสถานที่ที่คนที่แออัดหรือว่าคนที่เป็นจำนวนมากนะคะ คนที่สูบบุหรี่นะคะ คนที่ดื่มสุรานะคะ หรือว่าคนที่หลับดึกนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ภูมิของคุ้มกันของเรานะคะ อ่อนแอลงนะคะ รวมไปถึงคนที่เป็นโรคต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบนะคะ ไปเที่ยวก็อาจจะมีโอกาสที่เสี่ยงที่จะติดนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมทั้งหลายที่กล่าวมานี้นะคะ ก็คือคนที่ชอบเป็นสายปาร์ตี้ทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราชอบที่จะปาร์ตี้จริงๆนะคะ วันนี้หลิงก็จะมีสูตรที่จะช่วยนะคะ ให้ให้ปอดของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีอาการแฝงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เป็นอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการดีขึ้นนั่นเองค่ะ สูตรยาที่วาลินมาบอกในวันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรยาที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ สมุนไพรก็คือต้นชะพลูนั่นเองค่ะ ชะพลูที่เราใช้กินกับเมี่ยงคำนะคะ หรือว่าใช้ทอดกินนะคะ ได้หมดเลยเนาะ ตัวนี้วิธีการที่เราจะเลือกใช้นะคะ เราจะใช้ ใบนะคะ ใบที่เป็นสีเขียวนะคะ และก็ใบเล็กนะคะ เพราะว่าชะพลูบางครั้งเนี่ยก็จะเห็นเป็นใบใหญ่นะคะ อยากให้ดูว่าเราจะต้องใช้ใบเล็กนะคะ เพราะสรรพคุณตัวยาของเขาเนี่ยมันจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เราใช้ไม่เยอะนะคะ เราจะใช้ประมาณ เก้า ใบนะคะ เก้า ใบ ใบเล็กนะคะ ให้เลือกเอาเนาะ และใบที่มันเป็นสีเขียวอ่อนก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ใบเล็กต้องเน้นว่าเป็นใบเล็กสีเขียวเข้มนะคะ เมื่อได้มา เก้า ใบแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะเอาใบชะพลูนะคะไปล้างเนาะ เมื่อไปล้างเสร็จนะคะ เราจะมาต้มกับน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดที่ใช้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ สาม แก้วนะคะ ก็คือ สาม ส่วนเนาะ สาม แก้วนะคะ แล้วก็ต้มจนเหลือ หนึ่ง ส่วนนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะต้มแบบทั้งวันเลยนะคะ ทั้งวันแล้วก็ให้ได้เยอะๆนะคะ ก็สามารถคูณไปเลยนะคะ ถ้าเราเก็บมา สิบแปด ใบนะคะ เราก็ใช้น้ำหกแก้วนั่นเองค่ะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะต้มสดนะคะ เป็นครั้งๆก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ก็คือเราจะใช้ใบเล็กนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าใบชะพลูใบเล็กนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ เก้า ใบนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วต้มกับน้ำสะอาดนะคะ สาม แก้วนะคะ แล้วให้ต้มให้เหลือน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ดูจากในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าเราจะต้มนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบสีเขียวแบบเรืองแสงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วกลิ่นและรสชาติของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ สามารถทานได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีทานนะคะ เราจะทานก่อนอาหารนะคะ เช้าเย็นเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเขามีงานวิจัยว่าถ้าเราทานแบบนี้นะคะ เช้าเย็นก่อนอาหารนะคะ เป็นเวลา หกสิบ วันนะคะ ปอดก็สามารถไปเอ็กซเรย์ปอดได้เลยนะคะ ปอดก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ลองใช้สูตรนี้นะคะ แล้วรู้สึกดีขึ้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นเนาะว่าสูตรนี้ใช้ได้ดีจริงๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเอาลองไปทำดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่เป็นโรคหรือว่าหรือว่ายังไม่เป็นโรคนะคะ ถ้าใช้สูตรนี้แล้วก็ขอให้หายทุกคนทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Happy Life Happy Healthy นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้นะคะ วาลินก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ